สวัสดีครับผมโน๊ต BP อยู่กับเกม Genshin Impact วันนี้เราจะมาทำเควสรายวันที่เมือง Inazuma ถ้าเจอเควสรายวันที่อยู่ตรงนี้ตรงฟอร์ตฟูจิโตเนี่ยมันคือเควสข้างล่างที่ให้เหยียบแท่นแล้วก็เดินไปตามทางเรื่อยๆ แล้วมันจะต้องตีมอน ผมแนะนำว่าตรงนี้ให้ตั้งทีมเป็นตัวไฟ1ตัว เพราะว่ามันจะมีตัวสลามน้ำแข็งที่จะจัดการยาก เพราะว่ามันบังคับให้ตีมอน ไม่งั้นมันจะออกจากวงไม่ได้ มันจะมีอยู่จุดสุดท้ายที่มันเป็นสลามน้ำแข็ง ต้องมีตัวไฟอย่างน้อย1ตัว อีก3ตัวเป็นตัวอะไรก็ได้ เดี๋ยวไปดูกัน อีกตัวหนึ่งเป็นตัวน้ำหรือน้ำแข็งก็ได้ เพราะว่าจุดแรกอ่ะมันจะเป็น monster ไฟถ้าจำไม่ผิดนะ เป็นสลามไฟ อย่าลืมเก็บไออิเล็กโตกระนำนี้ด้วย ไม่งั้นเลือดเราจะลดอยู่เรื่อยๆ เพราะว่าเห็นขอบม่วงๆไหม มันจะทำให้เลือดเราลดตลอดเวลา ถ้าเราไม่เก็บอิเล็กโตกระนำ จุดแรกเนี่ยเป็นสลามไฟ แล้วแวะเก็บตรงนี้อีกอันนึง เดี๋ยวมันจะหมดเวลา พอหมดแล้วก็บินต่อไป บินข้ามไปฝั่งตรงข้ามนู้น ตรงนี้จะเป็นสลามไฟฟ้าใช่ไหม แล้วก็บินข้ามขึ้นกับสายฟ้าตรงนี้ บินข้ามไปเรื่อยๆ ตรงนี้แหละจะเป็นสลามน้ำแข็ง เอ๊ะ ปกติเจอตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่ที่มันมีเกราะน้ำแข็งอ่ะ ที่มันมีหนามอ่ะ รอบนี้เจอแต่ตัวเล็ก แล้วก็มาเก็บอิเล็กโตกระนำตรงนี้ เพื่อจะได้บินขึ้นไป บินขึ้นไปได้ พอมาถึงตรงเนี้ย ผมจะเปลี่ยนทีมเพื่อเปลี่ยนมาเป็นทีมนี้ เพราะว่าทีมเนี้ยค่าความประทับใจของทีมเนี้ยทั้ง4ตัวผมยังไม่เต็ม ผมก็เลยจะเอามาเข้าเส้นชัย มันก็จะได้ค่าความประทับใจเพิ่มขึ้น นี่ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับด่านที่ไม่ต้องตีมอนอ่ะ มันสามารถสับเปลี่ยนทีมตัวละครในตอนสุดท้ายได้ก่อนถึงเส้นชัยอะไรเงี้ย พวกขนส่งบอลลูนอะไรเงี้ยก็ทำได้ หลังจากตีมอนเสร็จแล้ว ถ้าไม่มีมอนมารบกวนก็เปลี่ยนทีม เพื่อเอาทีมที่ต้องการค่าความประทับใจเนี่ยมาเข้าเส้นชัยอะไรเงี้ย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับเป็นกำลังใจด้วยครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ